โรงเรียนบ้านประชาสามัคคี เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตหนึ่ง ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก อยู่ภายใต้การบริหารงานของนายสมยศ สิงหคเชน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านประชาสามัคคี ซึ่งมีแนวคิดการบริหารโรงเรียนคุณธรรม ด้วยรูปแบบการบูรณาการ พี ดี ซี เอ จากการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมของโรงเรียนบ้านประชาสามัคคีในปีที่ผ่านมา ประสบผลสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งใจ โดยแยกประเด็นตัวชี้วัดได้ดังนี้ โรงเรียนบ้านประชาสามัคคี ร่วมมือกันจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ซึ่งภายในแผนได้บรรจุโครงการที่เกี่ยวข้องกับคุณธรรม ได้แก่ โครงการโรงเรียนดีมีคุณธรรม และโครงการที่ส่งเสริมอัตลักษณ์คุณธรรมของโรงเรียน คือ โครงการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ตามแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ภายในโครงการมีกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียน ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งภาคีต่างๆ ของโรงเรียน ได้แก่ คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง มีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมของโรงเรียน โรงเรียนบ้านประชาสามัคคี ได้ดำเนินงานเพื่อพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม ซึ่งมีกระบวนการทำงานดังนี้ หนึ่ง ประชุมชี้แจงและจัดทำแผนการดำเนินงานโครงงานคุณธรรมนักเรียน สอง จัดตั้งคณะทำงานเพื่อดำเนินกิจกรรมโครงงานคุณธรรมนักเรียน สาม มีการอบรมนักเรียนแกนนำและขยายผล ต่อยอดสู่โครงงานคุณธรรมนักเรียน สี่ ดำเนินการทำโครงงานคุณธรรมนักเรียน โดยจัดตั้งกลุ่มนักเรียนแกนนำและนักเรียนที่สนใจ สำรวจปัญหาที่เกิดขึ้นในห้องเรียนและโรงเรียน เลือกปัญหาที่สำคัญเร่งด่วนในการแก้ปัญหา ระดมสมองเพื่อหาวิธีการในการแก้ไขปัญหา ซึ่งโรงเรียนบ้านประชาสามัคคีได้ตั้งเป้าหมายการแก้ไขปัญหาด้านวินัยของนักเรียน โดยแยกโครงการคุณธรรมนักเรียนตามระดับชั้น ดังนี้ ระดับปฐมวัย โครงงานวางดีมีดาว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โครงงานกีฬาดี มีวินัย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก โครงงานการบ้านหรรษา ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านประชาสามัคคี มีความตระหนักถึงความจำเป็นที่จะสร้างเสริมคุณธรรมในโรงเรียน ซึ่งคุณธรรมเด่นของโรงเรียนในส่วนของผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้แก่ ความสามัคคี มีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในการพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณธรรม เป็นที่ยอมรับจากภาคีทุกฝ่าย สำหรับนักเรียน ทางโรงเรียนได้พยายามปลูกฝังคุณธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมถึงคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ได้แก่การอยู่อย่างพอเพียง สำหรับผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านประชาสามัคคี มีความพร้อมใจกัน ลด ละ เลิก อบายมุข ในช่วงเข้าพรรษา และดำเนินการบริหารจัดการโรงเรียนด้วยความโปร่งใส ในส่วนของนักเรียน ทางโรงเรียนบ้านประชาสามัคคี ได้จัดอบรมค่ายคุณธรรม และจัดกิจกรรม อบรมคุณธรรม และจริยธรรม ทุกวันศุกร์ โดยมีคุณครูสับเปลี่ยนหมุนเวียนให้ความรู้ เพื่อลด ละ เลิกอบายมุขต่างๆ เพื่อสร้างให้นักเรียนเป็นบุคคลที่มีคุณภาพ โรงเรียนบ้านประชาสามัคคี ได้รับความร่วมมือจากภาคีทุกภาคส่วน ได้แก่ คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน ในการสร้างบรรยากาศให้เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้คุณธรรม จริยธรรม และแหล่งเรียนรู้โคกหนองนา เพื่อสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน นั่นก็คืออยู่อย่างพอเพียง โรงเรียนบ้านประชาสามัคคี ได้จัดทำรายวิชาเพิ่มเติม หน้าที่พลเมืองต้านทุจริต ซึ่งสอดรับกับนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการสอดแทรกคุณธรรมในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และมีการระดมสมองในการทำโครงงานเพื่อแก้ไขปัญหาในชั้นเรียน โรงเรียนได้จัดทำทะเบียนแหล่งเรียนรู้ด้านคุณธรรม จริยธรรม ทั้งในและนอกโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้คุณธรรม จริยธรรม ที่นอกเหนือจากการเรียนการสอนภายในห้องเรียน ได้แก่ ป้ายนิเทศวันสำคัญ แหล่งเรียนรู้โคกหนองนา และศาสนสถานรอบๆชุมชน เป็นต้น จากการดำเนินโครงการโรงเรียนคุณธรรมของโรงเรียนบ้านประชาสามัคคีอย่างต่อเนื่อง ทำให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา มีความสมัครสมานสามัคคี เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ภาคีทุกส่วน ได้ให้ความยอมรับและเชื่อมั่นในการดำเนินโครงการคุณธรรมของโรงเรียนบ้านประชาสามัคคี สมกับเป็นโรงเรียนคุณธรรมอย่างแท้จริง